สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับมื้อนี้เซฟอ้วนก็มาพบปะ เอฟ ซี ครับ มารีวิวรถครับเช้าพอหุ่มภูนี่แหละครับเช้าพอหุ่มภู <laughs> คือเช้าเติบนะครับเช้าอันตื่นเช้ามากก็รีวิวเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับอ่าเซฟอ้วนก็บ่อยู่ครับบ่อยู่ร้านนะครับเซฟอ้วนก็อาซอไปซอยงานแต่งครับ ไปซอยงานแต่งไปแต่ตีสี่ครับ เอฟ ซี ไปแต่ตีสี่ครับตีสี่ไปฟักลาบครับอ่าอันไปซอยงานแต่งแต่ตีสี่ครับสองทุ่มครับเกือบสามทุ่มครับค่อยมาบ้าน <laughs> โอ้ยเนาะซอยคักซอยแน่ครับซอยเบิดมือเบิดคืนนะครับ <laughs> ไปแต่เช้าๆครับแต่ตีตีสี่กลับมาอาบน้ำหกโมงเช้าไปใหม่โอ้ย บัดนี้สองทุ่มก็บ่ได้มาบ้านนะครับก็บ่ได้รับสาย เอฟ ซี อยู่หลายเติบนะครับนะ เอฟ ซี ก็สิจมกันอยู่ครับลูกค้าก็สิจมมาเสี่ยอ้วนเป็นหยังบ่รับสายน้อ ครับก็ขอโทษขออภัยนะครับก็ย้อนว่าไปซอยงานนะครับ เป็นงานแต่งของอันอันละอ่าลูกสาวครับ ลูกสาวของหมู่ครับของหมู่ครับอ่าซอยกันซอยกันตั้งแต่ฟักลาบซอยกันไปซอยกันมา <laughs> โอ้ยเนาะอ่าทั้งเสียงดนตรีเสียงหยังนะครับ มันก็บ่ได้ยินหยังอะครับ ก็เลยบ่อยากรับสาย เอฟ ซี นะครับมื้อนี้จะโทรกลับนะครับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ เอามื้อนี้มารีวิวมาพายังเบิ่งนะครับว่ามีสินค้าตัวใดอ่าเหลืออยู่นะครับก็อ่าเมื่อวานนี้เสี่ยอ้วนบ่อยู่ร้านก็อ่าส่งรถ เอฟ ซี อยู่สามคันนะครับสามคันครับก็เป็น เอฟ ซี ทางอ่าสุโขทัยครับหนึ่งคันครับ มาซื้อตอนวันเสาร์ครับวันจันทร์ให้ส่งเลยนะครับ เอฟ ซี ทางสุโขทัยก็อุดหนุน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางสุโขทัยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางอ่าหนองบัวลำพูครับก็จอห์นเดียครับหาสามหนึ่งศูนย์งามๆนะครับ จองไว้อยู่หลายมือเติบนะครับก็ไปส่งแล้วนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางอ่าเชียงคานจังหวัดเลยเฮานะครับก็เป็น เอฟ ซี สามท่านนะครับเมื่อวานนี้จัดส่งนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสามท่านนะครับบ่ได้เว้านำนะครับ ให้ลูกน้องประสานงาน ให้ลูกน้องอ่าเฮ็ดเอกสารให้นะครับก็เสี่ยอ้วนบ่อยู่นะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ เอามื้อนี้ก็อ่าเริ่มต้นโดยอีหยังเนาะสินค้าพายังเบิ่งคือเก่าล่ะครับเสี่ยอ้วนพายังเบิ่งคือเก่าครับ <laughs> เออพายังเบิ่งแบบเออเลอเอเหลทรงเมาค้างมื้อนี้เสี่ยอ้วน <laughs> เอาเมสซี่สองหกสามห้านะครับเมสซี่ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามมาหลายท่านอยู่นะครับอ่าขนาดเจ็ดสิบห้าแรงมายางงามสี่เซนนะครับ เอามากวนกันอยู่นี่ออกไปไปโอ้ยวัยรุ่นกวนกัน <laughs> เอาออกไปออกไปออกไป ถ่ายคลิปบ่ได้ครับม่วนคักครับ <laughs> ในเขากล้อง เอาเมสซี่ฮอตไซส์แล้วบัดเนี่ย <laughs> โอ้ เมสซี่นะครับก็ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงนะครับสภาพดีนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็ ถามเข้ามานะครับถามเข้ามาก็มาเบิ่งเอานะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับก็ สีเดิมทั้งคันนะครับยางกระดอกลึกนะครับ มากะเซเว่นที่ตัวเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ เบิ่งระบบต่างๆให้นะครับ ราคาที่เสียอ้วนนำเสนอคันนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับโซลิดครับโซลิดยังรอลูกค้าอยู่นะครับเปิดราคาเดียวกันครับ สี่แสนเก้าหมื่น ครับ สี่แสนเก้าหมื่น เอาเว้าไวๆเนาะเว้าไวๆ เป็นเออเหลือเอเหลอยู่ <laughs> ใส่หม้อข้าง เอา อันนี้อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ขนาดห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับของคูโบต้านะครับคันนี้เสียอ้วนนำเสนออยู่ที่อ่าหกแสนเก้าครับหกแสนเก้าค่ะอ่าเสียอ้วนเปิดดาวเลยนะครับคันนี้นะห้าหมื่นนะครับเปิดดาวห้าหมื่นนะครับ อ่าถ้าลูกค้าดาวห้าหมื่นก็โทรมาถ้าลูกค้าจะดาวไลน์ก็หันก็โทรมานะครับ อ่า มี ตัวนี้อ่าขนาดหกสิบแรงครับขนาดหกสิบแรงก็สี่แสนเก้าครับสี่แสนเก้าก็ยางไม้สี่เส้นครับอ่าสภาพงามอยู่นะครับ อ่าสีก็มีสีแน่ครับครับมาเบิ่งเอาครับ อ่าสี่แสนเก้าครับ เอาไล่ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าลูกค้า อ่าฟอร์ดครับฟอร์ดสองแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ อ่าฟอร์ดสองแสนแปดหมื่นห้าพันอ่าจันเดียจันเดียสี่แสนสามครับสี่แสนสาม อ่า กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้อ่าสามสิบเก้าแรงครับสามสิบเก้าแรงสามแสนแปดสามแสนเก้าครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสี่แสนต้นต้นอ่าโมสี่แสนต้น <laughs> เซลเซลวันนี่มั่วแล้ว <laughs> อ่าคันนี้เป็นรถที่บ่ทันได้ใช้งานนะครับก็สี่แสนแปดครับสี่แสนแปดนะครับเอา ไปทางใดต่อบัดเนี้ย โอ้ยยางสุดบ่เนาะบัดเนี้ยส่งขาอ่อนอ่อนเปียเพลียแรงเนาะ <laughs> ลุยคักครับไปซอยงานแต่งเลยไปกินของเพิ่นก็บ่ฮู้ครับเสี่ยอ้วน <laughs> กินของเพิ่นตั้งแต่ตีสี่ครับจนหน้าอันสองทุ่มจะสามทุ่มครับค่อยมาบ้านนะครับเจ้าภาพให้ซอยงานเจ้าภาพบ่ให้มาโอ้ยเจ้าภาพนี่ก็ บ่ฮู้บ่ว่าเจ้าของสิเปลืองคักเสี่ยอ้วนก็เลยกินเก่ง <laughs> ซอยงานซอยกินนะครับกินตั้งแต่ตีสี่ฮอดสองทุ่มนะครับ <laughs> โอ้ยบัดสิเลิกนี่ สั่งเบียร์สดมากครับโอ้ยเสี่ยอ้วนบ่บ่ไหวครับ <laughs> <laughs> ลอยหนีปะครับอ่าขอบคุณเจ้าภาพนะครับซอยงานแต่งว่าซั่นซอยซักซอยคักซอยแหน่ อ่ารถเกี่ยวครับรถเกี่ยวเสี่ยอ้วนยังเหลืออยู่นะครับ หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับหกแสนห้าหมื่นเอ้ยห้าแสนหกหมื่นห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับมอนหกแสนหกแสนนี่ก็บ่ได้ขายห้าแสนกว่าครับห้าแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับ อ่าสร้างซึกครับสร้างซึกนี่รถงามอยู่นะครับอ่าแต่ยังบ่ทันออกครับ อ่ายังบ่ทันออกก็ อ่าเซลส์อ่าลูกค้าสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับก็ คือเก่าครับคือเก่าเข้ามาใหม่สองคันจอดอยู่ไสนะฮะผสมผสานกันคือเก่าครับใหม่ๆเก่าๆก็เข้ามาอันเสี่ยอ้วนก็ใส่ท่อไอเสียให้คือเก่า <laughs> ใส่ท่อไอเสียให้นะครับอ่าใส่ท่อไอเสียให้ตัวเช็คเก็บรายละเอียดเก็บสีใบมีดด้านล่างให้นะครับมันก็จะดูคล้ายๆกันคือเก่านะครับทางใหม่ทางเก่าก็เข้ามาเลือกเอานะครับอ่าน เอฟ ซี ครับรถหลายครับรถหลาย คือกันนะครับ คือกันบ่ได้แตกต่างครับเช็คเก็บงานแล้วก็คือกัน ครับอ่าราคา สี่แสนแปดหมื่น ฮอด ห้าแสนสามหมื่น นะครับเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งกันนะครับ อ่าส่วนสี่สิบแรงสี่สิบแรงก็มีตัว เอส พี เข้ามาสองคันนะครับ สี่แสนสามหมื่น กับ สี่แสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็ตัว ดี ที ครับราคาเก่าครับ สามแสนเก้าหมื่น ฮอด สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับราคาเก่านะครับ สนใจตัว เอส พี ตัวธรรมดาก็เข้ามาเลือกเอาครับ เอส พี ก็ สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น นะครับตัวธรรมดาตัว สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทั่วไปเราก็ อ่าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น ฮอด สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าไปทางใดเนาะไปเนี่ยอ๋อ เอายามมานี่ใกล้สุดแล้วอันนี้รถ เอฟ ซี ข้างข้างใส่น้องไปนะ <laughs> แต่งไว้แล้วนะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งเดี๋ยวครับเบิ่งกัน เอ่อโอ้หนองบัวลำพูครับ เอฟ ซี ทางหนองบัวลำพูครับเช็คไว้แล้วนะครับ พร้อมส่งแล้วครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนสิโทรหาครับโทรนัดหมายครับมื้อนี้ ครับก็ เอฟ ซี ที่จองไว้ก็ยังบ่ได้ส่งอยู่สี่คันนะครับบ่ได้ส่งอยู่สี่คันนะครับก็เสี่ยอ้วนก็สิประสานงานมื้อนี้ <laughs> หลังหลังจากไปซอยงานแต่งมาแล้วเบิดมื้อนะครับก็สิประสานงานนะครับเอาพบปะ เอฟ ซี พอนี้นะครับผู้ใดอยากได้รถสวยๆงามๆก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับก็มื้อนี้ก็สิมีจอห์นเดียร์ห้าสิบห้าแรงครับเข้ามา สี่แสนต้นๆเข้ามาหนึ่งคันนะครับ อ่าสินค้าเขาไม่นะครับสินค้าเขาไม่ยังมาบ่ฮอดครับกำลังเดินทางครับประมาณสามโมงเช้าก็ฮอดครับ อ่า เอฟ ซี ที่ต้องการจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ราคาบ่แพงนะครับ อ่า สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับขอบคุณครับ